ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่90จินกวงเหยายิ้มพลางผายมือยักไหล่ช่วยไม่ได้แม้จะทำชั่วจนสุดทางแต่ยังอยากให้คนอื่นสงสารข้าก็เป็นคนเช่นนี้แต่พอพูดถึงคำว่าคนเขาพลันพลิกมือฉับพลันใช้สายพิณสีแดงเส้นหนึ่งคล้องรอบคอจินหลิงจินกวงเหยากล่าวเสียงเข้มทั้งที่หยาดน้ำตายังคลอหน่วย อยากขยับหนนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากจนไม่ทันตั้งตัวจริงๆเจียงเฉิงตวาดลั่นเว่ยอูเชียนเจ้ายึดอาวุธมันมาหมดแล้วไม่ใช่หรือท่ามกลางสถานการณ์คับขันเจียงเฉิงตะโกนใส่เว่ยอูเชียนด้วยน้ำเสียงเหมือนตอนยังเป็นเด็กหนุ่มไม่ผิดเพี้ยนฝ่ายเว่ยอูเชียนก็ตะโกนกลับไปข้ายึดสายพิณเขามาแล้วจริงๆคงไม่ใช่จินกวงเหยามีตบะสูงส่งจนถึงขั้นสร้างสิ่งของจากความว่างเปล่าได้กระมัง หลานวังจีมองเล่ห์กลออกในแวบเดียวเขาซ่อนไว้ในร่างคนอื่นต่างมองตามทิศทางที่หลานวังจีชี้ก็เห็นบนชุดขาวแถวหน้าท้องจินกวงเหยาปรากฏคราบสีแดงเข้มเป็นวงและค่อยๆขยายวงกว้างขึ้นนั้นสาเหตุสายพิณนี้มีสีแดงคงเป็นเพราะอาบย้อมด้วยโลหิตจนเปียกชุ่มตอนเว่ยเช่นค้นตัวเขาถึงได้หาไม่เจอจินกวงเหยาไม่ได้ซ่อนไว้กับตัวได้ซ่อนมันไว้ในร่างตัวเองรอจนกล่าวคำพูดพวกนี้จบทำให้สภาพอารมณ์หลานสี่เฉินสั่นคลอนเบี่ยงเบนความสนใจของคนอื่นๆ พร้อมกับพูดยั่วโทสะจินหลิงจนขยับขึ้นหน้ามาใกล้เขาไม่ได้เวลาอันสมควรก็ฉวยจังหวะที่คนอื่นไม่ทันตั้งตัวใช้นิ้วเจาะท้องดึงมันออกมาจากในร่างตัวเอง สุดติ่งกระดิ่งแมวใครจะไปคาดคิดว่าเพื่อทางรอดสุดท้ายนี้จินกงเหยาจะทำเยี่ยงนี้กับตัวเองสายพิณเส้นนั้นแม้จะเล็กและบางเฉียบแต่ถึงอย่างไรก็เป็นวัตถุแปลกปลอมที่ทำจากโลหะฝังไว้ในร่างกายที่มีเลือดเนื้อพกติดตัวไปด้วยทุกแห่งหนย่อมจะเรื่องน่าอภิรมย์อย่างแน่นอนเจียงเฉิงตะโกนสุดเสียงว่าอาลิง เว่ยอูเชียนก็หยับกายอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่แต่มีคนคว้าตัวเขาไว้ได้ทันหันไปมองเห็นว่าเป็นหลานหวังจีเขาจึงพยายามตั้งสติไม่ได้ทำเรื่องวู่วาม จินกวงเหยาบังคับให้จินหลิงยืนขึ้นแล้วกล่าวว่าประมุขเจียง ท่านไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นร้อนใจถึงเพียงนี้ก็ได้ถึงอย่างไรอาหลิงก็เป็นหลานที่ข้าเห็นมาแต่เล็กจนโต ข้ายังคงยืนยันคำเดิมต่างคนต่างอยู่ไม่ข้องเกี่ยวกันผ่านไปสักระยะย่อมได้เห็นอาหลิงที่ปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายแม้เพียงปลายผมเจียงเฉิงผู้คุณอาหลิงเจ้าอยู่นิ่งๆจินกวงเหยาหากเจ้าต้องการตัวประกันเปลี่ยนเป็นข้าแทนก็ได้จินกวงเหยาพูดอย่างตรงไปตรงมามันไม่เหมือนกันประมุขเจียงเจ้าบาดเจ็บเคลื่อนไหวไม่สะดวกรังแต่จะเป็นตัวถ่วงข้าเปล่าๆเว่ยเชียนฝ่ามือชุ่มเหงื่อประมุขเจียงเจ้าดื่มอะไรไปหรือเปล่าบริวารผู้จงรักภักดีของเจ้ายังอยู่ที่นี่ จินกวงเหยามองไปทางซูเซอร์ได้ถูกกระบี่เร้นธุลีของหลานหวังจีจ่อคอซูเซอร์ฝืนเค้นเสียงแหบแห้งตะโกนขึ้นทันควันท่านประมุขท่านไม่ต้องสนใจข้าจินกวงเหยารีบพูดตอบขอบใจเจ้ามากหลานสี่เฉินกล่าวเนิบชาว่าประมุขจินเจ้าโกหกอีกแล้วจินกวงเหยาเอ่ยเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวครั้งหน้าไม่มีอีกแล้วหลานสี่เฉินบอกคราวก่อนเจ้าก็พูดเช่นนี้ข้าแยกไม่ออกแล้วว่าคำไหนเจ้าพูดจริงกันแน่ขณะจินกวงเหยาจะเอ่ยปากเกิดเสียงฟ้าร้องดังกึกก้องกัมปนาทแม้อยู่ไกลสุดขอบฟ้าแต่กลับได้ยินชัดราวกระดังขึ้นข้างหูทำให้เขาตัวสั่นอย่างควบคุมตัวเองไม่อยู่จนกลืนถ้อยคำต่างๆลงคอไปสิ้นเวลาต่อมาเสียงประหลาดตึงตึงตึงก็ดังสนั่นมาจากนอกประตูศาลเจ้าเสียงนี้หากจะบอกว่าเคาะประตูมิสู้เรียกกระแทกประตูจะเหมาะกว่า มันไม่เหมือนเสียงคนใช้มือตบประตูแต่เหมือนมีบางคนจับศีรษะคนกระแทกประตูอย่างบ้าคลั่งครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงดังขึ้นทุกทีทุกทีดานประตูศาลเจ้าปริแตกเป็นรอยใหญ่ขึ้นทุกขณะสีหน้าจินกวงยาวก็ดูบิดเบี้ยวขึ้นเรื่อยๆตอนเสียงดังไปทั่วทุกสารทิศในสุดดานประตูก็หักท่ามกลางสายฝนเทกระหน่ำร่างดำทะมึนร่างหนึ่งพุ่งตัวพังประตูเข้ามาอย่างรวดเร็ว ร่างจินกงเหยาสั่นไหวคล้ายคิดจะเบี่ยงหลบแต่กลับยับยั้งความคิดชั่วแล่นนี้ไว้ทิศทางที่ร่างนั้นพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วมิใช่เขา แต่เป็นเว่ยอูเชียนกับหลานหวังจีทั้งสองผละออกจากกันอย่างใจเย็นเพียงชั่วพริบตาก่อนจะยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กันอย่างเป็นธรรมชาติเมื่อหันไปมองเว่ยเชียนก็ร้องขึ้นว่าเวินหนิง เวินหนิงชนเข้ากับรูปสลักเจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานอยู่ในศาลเจ้าห้อยตัวท่าหัวทิ่มพื้นเท้าชี้ฟ้าครู่หนึ่งก่อนจะหล่นกล้อมคุณชายเมื่อเห็นเขาสีหน้าเจียงเฉิงกับจินหลิงก็เปลี่ยนเป็นไม่น่ามองส่วนเนี่ยไว้สังร้องตะโกนพี่ใหญ่ นอกจากเวินหนิงที่ลอยหวือเข้ามาแล้วนอกหน้าประตูศาลเจ้ายังมีเงาร่างสูงใหญ่อีกร่างคนคนนั้นรูปร่างแข็งแกร่งใบหน้าแต่เหมือนถึงดวงตาไร้ประกายเป็นสื่อเฟิงจุนเนี่ยหมิงเจียนั่นเอง เขายืนตระหง่านดุจหอเหล็กตากพายุฝนกระหน่ำอยู่หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิมขวางทางเข้าออกของทุกคนศีรษะตั้งตรงอยู่บนคอบริเวณรอบลำคอเต็มไปด้วยเส้นไหมสีดำที่เย็บโดยฝีเข็มถี่ยิบมีคนใช้ด้ายยาวเย็บศีรษะของเขาติดไว้กับร่างไร้หัว หลานสีเฉินเอ่ยพี่ใหญ่จินกงหยางพึมพำเสียงเบาว่าพี่ใหญ่ในศาลเจ้าแห่งนี้มีคนเอ่ยปากเรียกศพเนี่ยวิงเจียวพี่ใหญ่ถึงสามคนน้ำเสียงของทั้งสามแตกต่างอย่างสิ้นเชิงใบหน้าของจินกงเหยาเต็มด้วยความหวาดกลัวสุดขีดทั้งตัวสั่นสะท้านไม่ว่าตอนมีชีวิตอยู่หรือตายแล้วคนที่จินกงเหยาหวั่นเกรงมากที่สุดคือพี่ชายร่วมสาบานผู้มีนิสัยมุทะลุดุดันไม่ยอมผ่อนปรนผู้นี้อย่างไม่ต้องสงสัย เขาตัวสั่นงั้นงกมือสั่นพับซ้ายพินชุ่มโลหิตตรึงแน่นในมือสายนั้นก็พลอยสั่นตามไปด้วย ในชั่วพริบตาเองจู่ๆหลานหวังจีก็ชักกระบี่เร้นธุรีออกมาฟันฉับในกระบี่เดียว ช่วงเวลาเพียงเสี้ยวอึดใจหลานวังจีก็มาปรากฏตัวอยู่ข้างหน้าจินหลิงแล้วโดยถือบางสิ่งไว้ในมือส่วนจินกงเหยารู้สึกแขนเบาหวิวและตกตะลึงเล็กน้อยพอก้มมองจึงพบว่ามือขวาหายไปแล้ว มือขวาของจินกงเหยาถูกตัดด้วนหายไปตั้งแต่ข้อแขนสิ่งที่อยู่ในมือหลานวังจีก็คือมือข้างที่เดิมทีเขาใช้ดึงอาวุธพิฆาตอย่างสายพิณเลือดสดพลันฉีดพุ่งไปทั่วใบหน้าจินกงเหยาขาวซีดด้วยความเจ็บปวดเขาไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะกรีดร้องแต่ปะงะถอยหลังส่วนเซไปหลายก้าวถึงได้ยืนมั่นคง ยืนได้ไม่มั่นคงก่อนจะล้มลงกับพื้นซูเซอร์กลับเป็นฝ่ายส่งเสียงกรีดร้องชั่วพริบตาหนึ่งหลานสี่เฉินคล้ายอยากเข้าไปประคองแต่สุดท้ายก็ไม่กล้ายื่นมือออกไปหลานวังจีแกะนิ้วมือจินกวงเหยาข้างที่ถูกตัดขาดสายพินพลันคลายออกจินหลิงจึงรอดพ้นจากอันตรายเจียงเฉิงกำลังคิดจะกระโจนเข้าไปตรวจดูหลานชายว่าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่แต่เว่ยเชียนกลับชิงตัดหน้าก่อนเขาคุมไหล่ทั้งสองข้างของจินหลิงไว้และตรวจดูอย่างถี่ถ้วนจนแน่ใจว่าผิวหนังบริเวณลำคอไม่รับความเสียหายใดๆค่อยพ่นลมหายใจด้วยความโล่งอก ในอดีตยามหลานหวังจีออกกระบี่จะออมพลังไว้สามส่วนแต่เมื่อครู่สถานการณ์คับขันเข้าขั้นวิกฤตสายพิณเส้นนั้นคมกริบเป็นที่สุดทั้งยังอยู่ในมือผู้ใช้วิชาสายพิณพิฆาตที่สามารถตัดเนื้อและกระดูกให้ขาดสะบั้นดังสับแตงหั่นผักได้อย่างง่ายดายที่สำคัญมือจินหยาวกวงจุนจินกวงเหยากำลังสั่นหากสั่นกว่าเดิมอีกเพียงนิดเดียวหรือที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเขาลืมไปว่าในมือรัดคอใครอีกคนและเผลอชักเท้าวิ่งหนีไปพร้อมกับสายพิณในมือหากไม่ได้หลานหวังจีตัดสินใจเด็ดขาดฉับไวตัดมือขวาของจินกงเหยาใช้ดึงสายพิณได้อย่างแม่นยำและทันการเกรงว่าป่านนี้ศีรษะของจินหลิงคงกระเด็นหลุดจากบ่าเลือดสดฉีดพุ่งสูงไหลจังเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิงหลิงโดนเลือดของจินกงเหยาจากแขนตัดขาดสาดใส่เต็มๆจนเปรอะเลือดไปครึ่งซีกทั้งใบหน้าและลำตัวเขายังคงตกตะลึงตั้งสติไม่ทันเว่ยเชิญกอดเขานั้นแล้วกล่าวว่าคราวหน้าเขารั้งหัดอยู่ห่างจากตัวรายให้ไกลๆหน่อยเจ้าตัวดี เมื่อครู่เจ้าไปยืนใกล้ขนาดนั้นทำไมหากลูกชายเพียงคนเดียวของเจียงยินหลีกับจินจือเซียนเป็นอะไรไปต่อหน้าต่อตาเขาเว่ยอุเชียนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วจริงๆจินหลิงไม่ชินการถูกหนึ่งกอดแบบนี้เอามากๆใบหน้าขาวซีดจึงแดงวาบในชั่วพริบตาก็ผลักอกปฏิเสธอ้อมกอดของเว่ยอุเชียนโดยแรงแต่เว่ยเชียนกลับยิ่งกอดรัดเด็กหนุ่มแน่นกว่าเดิมทั้งยังตบบ่าเขาหนักๆก่อนจะดันไปให้เจียงเฉิงไปซะอย่าเที่ยวเพ่นพ่านซีซัวไปอยู่ข้างข้างนาเจ้าโน่น เจียงเฉิงคว้าร่างจิงหลิงที่ยังวิงเวียนสับสนเอาไว้และมองไปทางเว่ยเช่นกับหลานหวังจีที่ยืนอยู่ด้วยกันลังเลสักพักก่อนพึมพำพูดกับหลานหวังจีว่าขอบคุณแม้พูดเสียงเบาแต่ก็ไม่ถึงกับอู้อี้จินหลิงกล่าวว่าขอบคุณหานกวางจินที่ช่วยชีวิตขอรับหลานหวังจีพยักหน้าโดยไม่กล่าวสิ่งใดกระบี่เร้นธุลีเฉียงลงชี้พื้นปราศจากหยดเลือดเปรอะอยู่บนคมกระบี่ไซกระจ่างก็หยดลงพื้นไปจนหมดจนเกลี้ยงเกลาแล้วจากนั้นเขาจึงเปลี่ยนทิศทางเล็งไปยังเนี่ยมิงเจียที่ยืนอยู่ตรงประตูวันหนิงค่อยๆตะเกียกตะกายลุกขึ้นจับมือที่หักขึ้นมาต่อกลับเข้าที่ด้วยตัวเอง แล้วกล่าวว่าระวังพลังอาฆาตของเขารุนแรงมากจนไม่อาจดูแคลนนะขอรับจินกวงเย้ากัดฟันขบกรามแน่นตบสลัดจุดบนแขนข้างที่ขาดหลายทีเขาเสียเลือดมากเกินไปจะเกิดอาการหน้ามืดตาลายแต่ว่าเขาเห็นเนี่ยหมิงเกียสืบเท้าเข้ามาหาเขาอีกหนึ่งก้าวสองตาจ้องเขม็งมาที่เขาพลันรู้สึกลนลานเสียขวัญขึ้นมาในบัดดลซูโซ่อยู่ข้างๆกระอักเลือดอีกครั้งแล้วตะโกนห้วนด้วยเสียงแหบพร่าเจ้าพวกโง่หมัวยืนโซ่อยู่ทำไมหยุดมันไว้สิหยุดเจ้าสิ่งอยู่ตรงหน้าประตูนั้นไว้ให้ได้ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรสกุลหลิงแห่งหลานหลิงที่ยืนอึ้งดุจวิญญาณหลุดลอยอยู่นานเพิ่งได้สติกลับคืนตังถือกระบี่พุ่งไปล้อมเนี่ยมิงเจียสองคนแรกพลันถูกเนี่ยมิงเจียซัดกระเด็นด้วยฝ่ามือเดียวจินกวงเยาใช้มือซ้ายโรยยาผงใส่แผลตรงแขนข้างที่ขาดแต่เพียงแวบเดียวโลหิตที่ไหลทะลักก็ชะละยาออกชะล้างยาออกหมดเขาพยายามฉีกคอเสื้อตัวเองทั้งที่น้ำตากรอเบ้าคิดใช้ผ้าผืนนั้นพันแผลห้ามเลือดแต่เดิมทีมือซ้ายของเขาถูกควันพิษจากในโลงศพและหีบดำลวกจนบาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วทำให้ไม่อาจออกแรงพยายามฉีกเสื้อด้วยมือสั่นระริกอยู่นานก็ไม่เป็นผลสำเร็จมีแต่ยิ่งเจ็บปวดทรมานซูเซอร์กระเสือกกระสนกระโจนเข้าหาจินกวงยาวและฉีกชุดขาวของตัวเองไปพันแผลให้เป็นจังหวะเดียวกับที่หลานสี่เฉินคุ้มครองเนียไว้สั่งถอยหลบไปยังบริเวณที่ปลอดภัยพอดีซูเซอร์คลำหายาเผื่อมีหลงเหลือจนทั่วตัวก็หาไม่เจอจึงหันพูดกับหลานสี่เฉินประมุขหลานประมุขหลานท่านมียาหรือไม่ช่วยเดินเถอะท่านประมุขประมัดต่อท่านอย่างให้เกียรติมาตลอดท่านถือว่าเมตตาเขาสักครั้งเถอะนะ หลานสี่เฉินเห็นสภาพน่าสังเวชของจินกวงยาวที่จวนเจียนจะหมดสติอยู่รอมร่อในตาใช้แววอย่างอดสงสารไม่ได้ในจังหวะนี้ก็ได้ยินเสียงร้องน่าเวทนาดังมาจากอีกฝั่งเป็นระลอกเนี่ยมิงเจียโจมตีด้วยหมัดหนักทุบผู้บำเพ็ญเพียร3คนเลือดสาดเนื้อแหลกเหลวภายในกำปั้นเดียวเว่ยอุเชียนกับหลานเหวิงจีขวางอยู่ข้างหน้าเจียงเฉิงกับจินหลิงขณะเว่ยอุเชียนถามเว่นหนิงเจ้าไปเจอเขาได้อย่างไรเว่นหนิงต่อมือเสร็จก็ต่อขาที่หาคุณชายข้าขออภัยท่านให้ข้าไปหาคุณชายหลานข้าหาที่โรงเตี๊ยมไม่เจอจริงไปตระเวนหาตามท้องถนนก็ยังไม่พบคุณชายหลานก็พอเห็นสื่อฟงจุนเดินอยู่กลางถนนมีขอทานกลุ่มหนึ่งพบเขาแต่ไม่รู้ว่าตกอยู่ในอันตรายข้าวไปวอแวกับเขาสื่อฟงจุนไร้สติสัมปชัญญะเกือบฉีกร่างคนนั้นด้วยมือเปล่าข้าได้แต่สู้กับเขามาตลอดทางจนมาถึงที่นี่ เพราะเหตุใดเวินหนิงจึงหาหลานหวังจีที่โรงเตี๊ยมไม่เจอเว่ยอูเชียนไม่จำเป็นต้องถามเลยด้วยซ้ำก็พักอยู่ห้องติดกับหลานหวังจีแต่นอนไม่หลับแล้วคิดหรือว่าหลานหวังจีนอนห้องติดกับเขาจะหลับลงจะต้องออกไปเดินเตร่เป็นแน่ จากนั้นก็บังเอิญเซียนจือที่วิ่งหางจุกก้นไปตามกำลังเสริมมาช่วยพอดีส่วนฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นกระทันหันระลอกนี้น่าจะเริ่มขึ้นหลังจากเวินหนิงประมือกับเนี่ยหมิงเจียแล้ว ศพเป็นสิ่งที่ดึงดูดความชั่วร้ายอยู่เป็นทุนเดิมยิ่งไปกว่านั้นศพทั้งสองนี้ยังไม่ใช่ศพอำมหิตทั่วไปแม้ผู้มาเป็นเพียงสกุลหลินหลานหลินกลุ่มนั้นจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเนี่ยหมิงเจียแต่กลับพุ่งเข้าปะทะอย่างห้าวหาญไม่หยุดหย่อนทว่ายามกระบี่ของพวกเขาฟันลงบนตัวเนี่ยหมิงเจียกลับเป็นเหมือนฟันลงบนเหล็กกล้าไม่อาจสร้างรอยแผลแม้สักเสี้ยวเนี่ยไว้สร้างตะโกนออก ชะโงกหน้าออกมาจากด้านหลังหลานซีเฉินราวครึ่งตัวแล้วพูดขึ้นอย่างหวาดกลัวระคนคาดหวังว่าพี่ใหญ่ ข้าคือดวงตาที่ไร้ลูกตาดำของเนี่ยหมิงเจียจ้องถลึงมือตบมาทางเขาอย่างรุนแรงหลานซีเฉินค้อมศีรษะเล็กน้อยกรุยน้ำค้างแข็งร้าวดังขึ้นเสียงหนึ่งร่างเนี่ยหมิงเจียพลันแข็งค้างหลานซีเฉินพูดขึ้นพี่ใหญ่นี่คือไว้สั่งเนี่ยไว้สั่งกล่าวว่าพี่ใหญ่แม้แต่ข้าท่านก็จำไม่ได้แล้วหรือเว้ยอูเชียนเอ่ยไม่ใช่แค่เขาจำเจ้าไม่ได้เขาในเวลานี้แม้แต่ตัวเองก็เป็นใครก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำ เนี่ยหมิงเจียกลายเป็นศพไร้ชีวิตที่ถูกควบคุมด้วยพลังอาฆาตมหาศาลเขาเหี้ยมโหดดุร้ายจู่โจมใส่ทุกคนโดยไม่แบ่งแยกเป้าหมายเวินหนิงพักอยู่ครู่หนึ่งก็เข้าโรมรันต่อแต่พลังอาฆาตเวินหนิงรุนแรงเทียบฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ร่างกายสูงใหญ่ไม่เท่าเนี่ยหมิงเจียผนวกกับกรุยของเว่ยอูเชียนหักไปแล้วช่วยเป็นกำลังเสริมให้เขาไม่ได้จึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบในขณะเดียวกันจินกวงเหยานอนพังภาพอยู่บนพื้นลำบากมากกว่าจะห้ามเลือดจากบาดแผลแขนขาดได้ซูเซอร์คลานมาแบกเขาขึ้นหลังคิดจะฉวยจังหวะชุลมุนเผ่นหนีแต่ว่าการเคลื่อนไหวของเขากลับทำให้เนี่ยหมิงเจียที่หวาดระแวงที่ระแวงระวังสังเกตเห็นพวกเขาจนสะบัดเวินหนิงทิ้งและก้าวยาวๆเข้าหาจินกวงเหยาจินหลิงตะโกนสุดเสียงท่านอาเล็กรีบหนีเร็วเจียงเฉิงเห็นหลานชายร้องเตือนศัตรูจึงตบท้ายทอยเข้าไปหนึ่งฝ่ามือในตวาดเสียงห้วนว่าหุบปาก จิงหลิงโดนบ้องเข้าไปจึงได้สติแต่ถึงอย่างไรคนผู้นั้นก็เป็นท่านอาเล็กที่คอยดูแลเขาจนเติบใหญ่10 กว่าปีมานี้จินกวงเหยานับว่าดีต่อเขามาตลอดครั้นเห็นว่าถ้าว่าจินกวงเหยาไม่แคล้วมีแววดับอนาถาคามือศพอำมหิตตนนี้ท่ามกลางสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานจึงหลุดปากร้องตะโกนออกไปฝ่ายเนี่ยมิงเจียเมื่อได้ยินเสียงเขาก็หันควับเปลี่ยนทิศทางด้วยท่าทีสงสัยเว่ยเชื่อนใจกระตุกเว่ยเผอร้องอุทานเบาๆเย่แล้ว ตอนนี้เนี่ยหมิงเจียกลายเป็นศพอำมหิตไปแล้วย่อมมีแรงอาฆาตต่อศัตรูคู่แค้นของเขาอย่างจินกวงเยามากที่สุดแต่การแยกแยะบุคคลของศพอำมหิตมิได้ใช้ตาจินกงเหยากับจินหลิงมีความสัมพันธ์ทางสายโลหิตที่ใกล้ชิดกันมากสำหรับอสูรร้ายแล้วลมหายใจกลิ่นโลหิตของคนเป็นทั้งสองคนนี้ใกล้เคียงกันหากเป็นอสูรร้ายอยู่ในสภาวะสับสนย่อมแยกแยะได้ยากเวลานี้จินกงเหยาแขนขาดไปข้างโลหิตไหลหลั่งรินลมหายใจอ่อนอาการร่อแร่แต่ว่าจินหลิงยังมีแรงกระโดดโลดเต้นเนี่ยมิงเจียสมองตายแล้วปราศจากความคิดไตร่ตรองย่อมสนใจในตัวเด็กหนุ่มมากกว่าหลานวังจีส่งกระบี่เรนทรีพุ่งตรงไปแทงตำแหน่งหัวใจเนี่ยมิงเจียจริงดังคาด ปลายกระบี่แทงถูกหน้าอกก็หยุดชะงักไม่อาจดันลึกเข้าไปข้างหน้าครั้งเนี่ยมิงเจียก้มลงมาเห็นกระบี่ยาววาบวับเล่มนี้ก็คำรามลั่นพร้อมยื่นมือไปคว้าหลานวังจีจึงรีบเรียกกระบี่เรนทรีกลับทันควันกระบี่บินกลับเข้าฝักดังชิง เนี่ยมิงเจียจึงคว้าได้เพียงอากาศหลานวังจีพลันพลิกมือซ้ายกับ พินลืมกิเลสขึ้นมาก่อนจะประคองไว้ในฝ่ามือแล้วดีดมะเร็งเสียงกระจ่างใสโดยไม่รอช้าหลานสีเฉินยกกรุยน้ำค้างแข็งร้าวขึ้นจดริมฝีปากอีกครั้งเช่นกันส่วนเว่ยอุเชียนสะบัดยัน50กว่าแผ่นออกไปรวดเร็ว ออกไปรวดเดียวได้พุ่งเข้าใส่เนี่ยมิงเจียว่ายังไม่ทันเข้าใกล้ตัวก็ถูกพลังอาฆาตของเขาแผดเผาจนไหม้กลายเป็นจุลกลางอากาศไปเสียก่อน เนี่ยมิงเจียคำรามลั่นพร้อมจะคว้าตัวจินหลิงเจียงเฉิงกับจินหลิงถอยจนหลังชนมุมผนังไร้ซึ่งทางถอยเจียงเฉิงได้แต่คว้าตัวจินหลิงไปหลบอยู่ข้างหลังตนส่วนเองชักกระบี่ตรีพิษที่อาจใช้พลังปราณได้ชั่วคราวออกมาแข็งใจก็โรมรันแม้มีเสียงพินกูชินกับคุยเซียวร่วมบรรเลงประสานดังขึ้นแต่เกรงว่าคงไม่ทันการแล้วเนี่ยมิงเกียซัดกำปั้นทะลวงร่างหนึ่งแต่ร่างที่โดนทำร้ายไม่ใช่เจียงเฉิงและก็ไม่ใช่จินหลิงวันหนิงยืนอยู่มุมผนังขวางหน้าพวกเขาสองคนเขาใช้สองมือจับแขน ดุจทำจากเหล็กกล้าของเนี่ยมิงเกียไว้และค่อยดึงฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามออกจากอกตัวเอง เหลือรูโว กรวงโบรูเบอร์ที่ไม่มีโลหิตไหลมีเพียงเศษอวัยวะภายในสีดำร่วงลงมาเล็กน้อยเว่ยอุเชียนตะโกนก้องเว่ยหนิงเจียงเฉิงกับดูเหมือนอยากเป็นบ้าอยู่ตรงนั้นรู้แล้วรู้รอดเขาพูดว่าเจ้าเจ้าเจ้าพลังหมัดนี้หนักหน่วงเกินไปไม่ใช่แค่ต่อยทะลุอกเว่นหนิงบางทีอาจทำลายบางส่วนของช่องเส้นเสียงไปด้วยชั่วขณะหนึ่งเว่นหนิงส่งเสียงไม่ออกสักแอะล้มลงไปทั้งอย่างนั้น ในตำแหน่งนี้เขาล้มลงบนตัวเจียงเฉิงกับจินหลิงพอดีร่างกายไม่อาจขยับเขยื้อนไปชั่วขณะทว่าดวงตาสองข้างยังคงเบิกโพรงจ้องมองสองหน้าหลานนิ่งโดยไม่กระพริบตาเดิมทีจินหลิงเครียดแค้นเจ้าอาวุธร้ายมือสังหารที่ในตอนนั้นทะลวงหัวใจบิดาตนด้วยฝ่ามือเดียวผู้นี้เป็นที่สุดตั้งแต่เด็กเขาจึงสาบานนับครั้งไม่ถ้วนว่าภายภาคหน้าหากมีโอกาสจะต้องลงทัณฑ์ฟันดาบแล่เนื้อเว่ยอิงกับเว่ยหนิงให้จงได้ ตอนหลังเขาไม่อยากเกลียดเว่ยอูเชียนแล้วจึงนำความแค้นไปลงที่เวินหนิงเพิ่มเป็น2 เท่าทว่าเวลานี้หลังได้เห็นเจ้าอาวุธร้ายมือสังหารถูกกำปั้นทะลวงอกในสภาพเดียวกันกับบิดาตนต่อหน้าแม้แต่จะยื่นมือไปผลักร่างเวินหนิงไม่ให้ล้มลงทับตัวพวกเขาสองน้าหลานเขาก็ยังทำไม่ลง จินหลิงรู้ดีว่าเวินหนิงเป็นคนตายอย่าว่าแต่ถูกต่อยทะลุร่างโดยต่อยถูกฟันกลางลำตัวขาดสองท่อนก็ยังไม่เป็นอะไรด้วยซ้ำแต่ไม่รู้เพราะเหตุใดเขาจึงห้ามน้ำตาไม่เอ่อล้นขอบตาไม่ได้ หลังต่อยออกไปหนึ่งหมัดการเคลื่อนไหวเนี่ยมิเจียก็หยุดชะงักหลานวังจีกับหลานสี่เฉินบรรเลงประสานกันพินกูชิ้นรินไหลดุจน้ำพุเย็นเยียบครุยเซียวประหัตประหารดังลมสาดล้วนแต่เป็นเสียงที่ทำให้เนี่ยมิงเจียชิงชังเสียงบรรเลงแสบแก้วหูทวีความรุนแรงขึ้นหลายเท่าทำให้ทั้งร่างเขาชะงักงันราวกับคนใช้เชือกล่องหนเส้นหนึ่งมัดเขาไว้ยิ่งเชือกมัดแน่นขึ้นเขายิ่งเกรี้ยวกราดสุดท้ายจึงระเบิดออกมาฉับพลันฟื้นทำลายพันธนาการของเสียงทลายโสดพุ่งเข้าไปเล่นงานคนดิดพินหลานหวังจีหมุนกายอย่างสุขุมเยือกเย็นหลบเลี่ยงการโจมตีอย่างเฉียดฉิว เสียงพินดังขึ้นโดยไม่หยุดพักสักอึดใจหมัดนี้ของเนี่ยมิงเกียต่อยทะลุผนังอีกครั้งขณะเขาจะหันกายทันใดนั้นยินเสียงดังแหวกอากาศกระจ่างชัดดังขึ้นสองเสียงเขาดึงหมัดตัวเองออกจากผนังและมองไปที่มาของเสียงนั้นเว่ยอูเชียนผิวปากอีกสองทีแล้วพูดกลัวหัวเราะสวัสดีสื่อเฟิงจุนจำข้าได้หรือไม่ ลูกตาขาวโพลนดุร้ายของเนี่ยมิงเกียจ้องเว่ยอูเชียนคำเหม็งเว่ยอูเชียนพูดต่อไม่จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรท่านจำเสียงผิวปากนี้ได้ก็พอแล้ว จบตอนครับขอบคุณครับ